สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในขณะนี้ ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่มาแนะนำเกี่ยวกับโปรโมชั่นแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย AIS ในระบบเติมเงินนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า AIS One to Call นะครับโปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้เป็นโปรโมชั่นสำหรับทั่วทั้งประเทศนะครับอยู่จังหวัดไหนก็ได้ในประเทศไทย สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยนะครับเป็น แพ็กเกจเน็ตสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายมาเป็น AIS ระบบเติมเงินหรือ AIS ระบบ One to Call นะครับเปิดเบอร์ใหม่และก็ย้ายค่ายมานะครับสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้ส่วนเบอร์เก่าน่าจะไม่ได้นะครับเบอร์เก่าลองกดสมัครดูก่อนก็แล้วกันนะครับ ว่าได้หรือไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ถ้าได้ก็คือได้นะครับไม่ต้องเติมเงินก่อนก็ได้ลองกดรหัสดูก่อนนะครับว่ามีข้อความ SMS มาบอกว่า ไม่ได้รับสิทธิ์หรือสมัครไม่ได้เนื่องจากยอดเงินไม่เพียงพออะไรทำนองเนี้ยนะครับถ้าไม่ได้รับสิทธิ์นั่นหมายความว่าเรา สมัครแพ็กเกจไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่ามีข้อความมาบอกว่าสมัครไม่ได้เนื่องจากยอดเงินไม่เพียงพออะไรเงี้ยแสดงว่าเราสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นเบอร์เดิมเบอร์เก่านะครับลองกดดูก่อนนะครับแต่ว่าที่เขาเขียนมาเนี่ยมันเป็นแพ็กเกจของคนที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับเปิดเบอร์ใหม่หรือจะเป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ AIS One to Call นะครับหรือ AIS ระบบเติมเงินเนี่ย สามารถสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยระยะเวลาในการสมัครตั้งแต่ 25 ถึง 31 สิงหาคม 2564 นะครับ 25 26 27 28 29 30 31 ประมาณ 7 วันที่คุณผู้ชมสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้โปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้เป็นแบบ 15 เมกนะครับเมื่อก่อนมันมีแค่สูงสุดเพียงแค่ 10 เมก แต่ตอนนี้ AIS เขาน่าจะเป็นตัวทดลองนะครับให้มาสมัครแพ็กเกจแบบ 15 เมก จริงๆแล้ว 15 เมกมันน่าจะปล่อยมานานแล้วนะครับไม่ใช่เฉพาะ AIS เครือข่ายอื่นเนี่ยมันน่าจะปล่อยมานานแล้วในระบบ เน็ตแบบไม่อั้นนะครับ เพราะว่า เหมือนอย่างของผมเนี่ยผมทดลองใช้ True Move เป็นซิมรายปีนะครับ 10 เมกไม่อั้นรายปี 1,990 บาทเนี่ย แล้วความเร็วที่ได้เนี่ยอยู่ที่ 20 30 40 50 เมกนะครับไม่เกิน 50 เมกที่ใช้อยู่ที่ทดสอบ speed อยู่แพ็กเกจจริงๆของ True Move ระบบเติมเงินเนี่ยนะครับแบบรายปีแพ็กเกจจริงๆเนี่ย10 เมกไม่อั้นไม่ลด speed ด้วยนะครับแต่ก็เวลา test speed เนี่ยได้ 20 20 30 40 50 อยู่ประมาณเนี้ยนะครับขึ้นขึ้นลงลงประมาณเนี้ยแต่มันได้เกิน 10 เมกนะครับนั่นคือของ True Move ที่เขาปล่อยแบบ ดูเดือดนะครับปล่อยความเร็วให้เกินมาเพื่อให้การใช้งานที่ดียิ่งขึ้นนะครับแต่ของค่ายอื่นไม่ว่าจะเป็น AIS หรือจะเป็น DTAC นะครับก็เต็มที่แค่10 เมก บางครั้งวิ่งก็ไม่ถึง10 เมกนะครับ บางครั้งก็ เต็มที่10 เมกอะไรเงี้ยนะครับ แต่ตัวเนี้ยเขาเปิด15 เมกมาให้กับเรานะครับความเร็ว15 เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วเฉพาะเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับระยะเวลาก็คือ30 วัน300 บาทนะครับวันละ10 บาท15 เมกไม่อั้นไม่ลด speed ถือว่าคุ้มอยู่นะครับคุ้มอยู่ถ้าได้โทรฟรีเพิ่มมานิดนึงจะคุ้มสุดๆนะครับ ของ15 เมกเนี่ยรู้สึกว่า DTAC เขาเคยออกมาก่อนแล้วนะ เป็นช่วงทดลองอยู่พักหนึ่งแต่เขาไม่มีแบบ30 วันเขามีแบบกี่วันอะ5 วัน 10 วันอะไรเนี่ยรู้สึกว่านะตอนนั้นอะที่ออกมาแต่ตอนเนี้ยของ AIS ออก15 เมกแบบ30 วันมาราคา300 บาทนะครับซิมที่สามารถสมัครได้ก็คือตามในรูปทุกรูปทุกซิมตามในรูปสามารถที่สมัครได้เลยยกเว้นซิม 2F ที่ไม่สามารถสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับ ส่วนแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ต่ออายุอัตโนมัติทุกๆ30 วันนาน 6 เดือนหรือนาน 6 รอบนะครับระยะเวลาก็คือ30 วัน 6 รอบ 6 เดือนของการต่ออายุอัตโนมัติเมื่อมีเงินครบพอตามจำนวน300 บาทระบบก็จะต่อให้เองอัตโนมัตินะครับ กดรหัสดอกจัน777ดอกจัน9122สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับอันนี้ลูกค้ากดสมัครเองก็ดอกจัน777ดอกจัน9122สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกแต่ถ้าเกิดว่าเป็นร้านค้ากดสมัครให้ ร้านค้าก็จะใส่รหัสคนขายเข้าไปด้วยนะครับรหัสคนขายในกี่หลักอ่ะ5หลักหรือ6หลักไม่แน่ใจนะครับหรือร้านค้าก็จะกดสมัครผ่านแอปของ Easy App นะครับอันนี้คือส่วนของร้านค้าเราไม่ต้องสนใจหรอกนะครับเราเอาส่วนที่เป็นของลูกค้าก็แล้วกันนะครับดอกจัน777ดอกจัน9122สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับ แล้วก็ สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้ หลังจากที่เราเปิดเบอร์เนี่ยก็จะต้องสมัครภายใน7วันนับจากวันเปิดเบอร์เปิดเบอร์นี้เป็นเปิดเบอร์ที่สดสดซิงซิงใหม่ใหม่สดสดซิงซิงเลยนะครับเปิดเบอร์มาก่อนหน้านี้ และมันเกิน7วันไปสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้นะครับ ถ้าจะให้ชัวร์ๆก็คือซื้อซิมเปิดเบอร์ปุ๊บก็สมัครกันได้เลยนะครับ ได้แน่นอนชัวร์แน่นอนนะครับกับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ แล้วก็ ซิมหาซื้อซิมตามร้านลูกตู้ทั่วๆไปได้เลยนะครับราคา50 บาทของซิม 50แล้วก็เติมเงินเข้าไปอีก300เพื่อสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้คุณผู้ชมไปซื้อซิมมาเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเอามาลงทะเบียนซิมเองได้ที่บ้านได้ด้วยนะครับเพราะว่าเผื่อบางทีเราไปซื้อซิมแล้วเราลืมเอาบัตรประชาชนไปนะครับเราสามารถที่จะเอามาลงทะเบียนซิมเองที่บ้านด้วยตนเองได้ผ่านแอปของ My AIS นะครับ My AIS ก็สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจ สามารถที่จะลงทะเบียนซิมได้นะครับของ My AIS My AIS แอปตัวนี้ แอป My AIS ตัวนี้นะครับ ไหนล่ะนี่แอปตัวนี้นะครับแอป My AIS ตัวนี้เราโหลดแอป My AIS มาติดตั้งไว้ในเครื่องได้เลยนะครับแล้วก็จะเข้าไปหัวข้อที่เขียนว่าเปิดเบอร์นะครับเราก็สามารถที่จะลงทะเบียนซิมด้วยตนเองได้เลยนะครับเขาก็จะให้เรา สแกน serial ของซิมนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนถ่ายรูปใบหน้าของเรานะครับเป็นการยืนยันตัวตนแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ยืนยันข้อมูลถูกต้องก็สามารถที่จะลงทะเบียนเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับเผื่อว่าบางทีเรา ซื้อซิมมาแล้วไปที่ร้านอ่ะลืมพาบัตรประชาชนอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะซื้อซิมมาลงทะเบียนซิมเองได้เลยนะครับ ส่วนเงื่อนไขอื่นๆนะครับเงื่อนไขอื่นๆก็เหมือนกันนะครับดูเงื่อนไขอื่นๆนะครับก็คือว่าแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้หลังจากที่ได้รับข้อความยืนยันกดดอกจัน777ดอกจัน9122สี่เหลี่ยมโทรออกเสร็จปุ๊บแล้วก็รอข้อความยืนยันก็สามารถใช้งานได้เลย ส่วนสิทธิ์การใช้งานอินเทอร์เน็ตสามารถใช้งานได้ตามอายุของแพ็กเกจที่กำหนดก็คือ30วันต่อ1ครั้งนะครับอัตราการ แพ็กเกจนี้รวมภาษีแล้วนะครับแล้วก็เป็น อัตราการโทร ส่วนเกินหรือนอกเครือข่ายเนี่ยอัตรานี้ไม่รวมภาษีจริงๆตัวนี้ไม่มีโปรโมชั่นโทรฟรีนะครับก็คือหมายความว่าโทรตามแพ็กเกจหลักของแต่ละแพ็กเกจที่ติดมากับซิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของอัตราค่าบริการอันเนี้ยนะครับ ใช้งานภายในประเทศเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นการใช้งานตามปกติเท่านั้นนะครับ แล้วก็เขาก็สงวนสิทธิ์นะครับสำหรับคนที่จะเอามาใช้ในการโหลดบิตอันนี้โหลดบิตไม่ได้นะครับโหลด BitTorrent เนี่ยโหลดบิตไม่ได้หรือแชร์ข้อมูล hotspot หรือการดาวน์โหลดอะไรที่มันหนักๆนะครับเขาถ้าเขาตรวจเจอก็จะลดความเร็วของเราลงนะครับเพราะฉะนั้น AIS เขาประกาศชัดนะครับว่าเอามาโหลดบิตเอามาแชร์ hotspot หนักๆเนี่ยไม่ได้นะครับของแพ็กเกจ AIS นะครับทุกแพ็กเกจของ AIS ถ้าเอามาโหลดบิตหรือเอามาใช้งานแบบแชร์ hotspot แชร์เน็ตแบบหนักๆเนี่ยนะครับเขาก็จะลดความเร็วของ อินเทอร์เน็ตลงนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะใช้ AIS ก็ต้องทราบเงื่อนไขรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะครับ ร้านค้าก็ต้องอธิบายรายละเอียดให้ลูกค้าทราบด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราสามารถที่จะเอาซิมเนี่ยไปใส่ในตัวเราเตอร์ใส่ซิมหรือ Wi-Fi ใส่ซิมกันได้นะครับ ปล่อย hotspot เล่นกันทางบ้านเนี่ยมันประหยัดและก็คุ้มกันมากๆนะครับ ตอนนี้แต่ถ้าเกิดว่าเครือข่ายไหนที่เอามาล็อกสเปคเอาไว้ว่าห้ามโหลดบิต ห้ามเอามาแชร์ hotspot เนี่ยโอกาสที่คุณจะขายของได้ มันเป็นไปได้น้อยมากๆนะครับ เขาบอกว่า dtac เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ในการ ไม่ค่อยเท่าไหร่หมายความว่าคือไม่ค่อยที่จะซีเรียสในเรื่องของการปล่อย hotspot นะครับ TrueMove ก็ไม่ค่อยซีเรียสในเรื่องของการปล่อย hotspot นะครับ แต่ก็พยายามอย่าโหลดบิตเยอะก็แล้วกันนะครับของ AIS ขอเอาไม่ใช่ของ AIS ของ dtac ของ TrueMove เนี่ยอย่าโหลดบิตเยอะบางคนโหลดบิตกันตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ยนะครับมีปัญหาแน่นอนนะครับ เราก็แอบโหลดสักชั่วโมงหนึ่งแล้วหยุดไป สัก 4-5 ชั่วโมงแล้วค่อยมาโหลดบิตสักชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับแอบโหลดอ่ะมันไม่มีปัญหาหรอกdtac กับ TrueMove นะครับแต่ถ้า AIS เขาบอกไว้แบบนี้แล้วก็คือจบแน่นอนนะครับถ้าเอามาโหลดบิตอ่ะจบแน่นอนนะครับ อันนี้ไม่ได้โจมตี AIS แต่เราเล่าสู่กันฟังในฐานะที่เราเป็นลูกค้าที่สามารถที่จะเลือกค่ายของผู้ให้บริการได้ เราเป็นผู้บริโภค เราเลือกได้ว่าเราจะเอาค่ายไหนที่เขาแฟร์กับเรา ค่ายไหนที่เขาไม่แฟร์กับเราเราก็ไม่ต้องเลือกนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ AIS เขาประกาศชัดเจนว่าถ้าเอามาโหลดบิตเอามาปล่อย hotspot ที่มันหนักๆเนี่ยเขาก็จะลดความเร็วลง ถ้าเขาตรวจเจอนะครับ แต่ dtac เขาก็ไม่ได้กำหนดรายละเอียดไว้นะครับ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีปัญหาสำหรับ dtac แล้วก็ TrueMove เขาก็ไม่ได้กำหนดรายละเอียดไว้ แต่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาสำหรับ TrueMove นะครับ เหมือนที่บอกไปนะครับ อันนี้เสริมนอกนิดนึงว่า ของ TrueMove เนี่ยผมทดลองใช้ซิมแบบรายปี 10 เมกไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ 10 เมกรายปี 1,990 บาท ผมซื้อจากร้านสราวุธคอมพิวเตอร์ที่จังหวัดสตูลนะครับ แล้วก็ ใช้ ในการใส่ในตัวเราเตอร์ใส่ซิมนะครับ หรือตัว Wi-Fi ใส่ซิมเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็เล่นเน็ตกันทางบ้านตอนนี้ที่เห็นนะตอนนี้ก็คือผมใช้ตัวเนี้ยตัวเราเตอร์ใส่ซิมเนี่ยนะครับของTrueMove นะครับของ TrueMove เดี๋ยวผมจะทดสอบความเร็วให้ดูก็ได้นะครับ ว่าได้ความเร็วเท่าไหร่ที่ใช้งานอยู่นะตอนนี้นะครับ ของตัวเราเตอร์ก็ ราคาก็ 2,990 บาทนะครับ ที่ผมเคยให้ดูตัวที่เป็น ของจีนนะครับ ที่มันมี4เสาอ่ะนะครับ แล้วก็ใส่ซิม ของ TrueMove นะครับนี่เดี๋ยวทดสอบความเร็วให้ดูนะครับ อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ TrueMove H ดูผู้ให้บริการตรงนี้ TrueMove H นะครับนี่ครับ 40 นะครับ 40 ครับ นี่ 40 ครับ 40 ครับ TrueMove แพ็กเกจหลัก 10 เมกไม่อั้นไม่ลด speed นะครับ แต่วิ่ง 40 นะครับ นี่ 30 กว่า 40 นะครับ ให้ดูแล้วเดี๋ยวดูเราดูเฉลี่ยนะครับ เดี๋ยวเราดูเฉลี่ยตรงนี้ ดูเฉลี่ยตรงนี้ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ 35 ครับ เฉลี่ย 35 เมกนะครับ สูงสุด 38 เมกนี่คือ test ณตอนนี้นะครับ ผมย้อนกลับแล้ว test ใหม่ดูก็ได้นะครับ speed ไม่ตกนะครับ ผมใช้ TrueMove speed ไม่ตก อันนี้ขอนอกเรื่องนะครับ ขอนอกเรื่อง speed ไม่ตกนะครับ ความเร็ว 10 เมกะบิต per sec แบบรายปี เน็ตอย่างเดียวไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วของ TrueMove H นะครับ 1,990 บาทซื้อจากเพจร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ อันนี้ขอแถมให้เขานิดนึงนะครับ เห็นไหมความเร็ว 20 30 นะครับ ก็วิ่งอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ มันไม่ต่ำแต่ 10 นะครับ ที่ใช้อยู่ไม่ต่ำจาก 10 แต่มันมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เต็มที่ไม่เกิน 50 ที่ผมทดสอบได้อะอันนี้เหลือ 25 เมกเห็นไหม25 เมกก็โอเคแล้วครับ แพ็กเกจจริงๆก็คือ 10 เมก 1,990 บาท เดือนหนึ่งไม่ถึง 200 เลยเฉลี่ยนะครับ ปีหนึ่งอ่ะ 1,990 บาท ปีหนึ่งเฉลี่ยเดือนหนึ่งไม่ถึง 200 กับความเร็ว 20 กว่าที่ได้น่ะ 20 30 40 เมกน่ะที่ได้มาคุ้มนะครับ แพ็กเกจจริงคือ 10 เมกแต่ได้มาขนาดเนี้ยถือว่าคุ้ม ping ก็น้อยมากนะครับ ping หลัก 10นะครับ ping หลัก 10 เองนะถ้า ping ขึ้นหลักร้อยปิดแล้วเปิดใหม่ นะครับ แล้วก็ ping ก็จะลดลงและเน็ตก็จะเร็วขึ้นนะครับเนี่ยอัปโหลดก็อยู่ที่ 8 กว่าหรือ 9เนี่ยถือว่าเยอะแล้ว ผมอัพคลิปขึ้น YouTube ก็สบายนะครับ ประมาณเนี้ย ความเร็ว 20 เมกเอา test ใหม่อีกครั้งหนึ่ง3 รอบนะครับ test 3 รอบ ให้เราดูกัน จะกันไปเลยนะครับ เน็ตของ TrueMove ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว 1 ปี 1,990 บาท 10 เมกนะครับไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว เนี่ย30 กว่าเห็นไหม มันไม่ต่ำกว่า 10 เลยนะครับแพ็กเกจจริงอ่ะคือ 10 เมก แต่พอใช้งานจริงๆอ่ะไม่ต่ำเลยนะครับ ผมเห็นคนอื่นเขารีวิวไว้ใน YouTube ผมไปดูนะผมก็ไม่เชื่อนะว่ามันจะได้ความเร็วแบบนี้จริง จนกระทั่งผมมาใช้งานเอง และผมถึงเชื่อว่าได้ความเร็วแบบนี้จริงนะครับ TrueMove เขาให้ความเร็วที่เกินมาจากแพ็กเกจที่เราสมัคร ผมสมัครเฉพาะซิมตัวรายปีนะนี่คือเป็นซิมรายปี แต่ซิมระบบเป็นเดือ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 น30 วันเนี่ยผมยังไม่ได้ทดสอบ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้ความเร็ว เพิ่มขึ้นเยอะๆแบบนี้หรือไม่นะครับ แต่ผมใช้ตัวเน็ตรายปีนะตอนนี้ นะครับ 1,990 บาทนะครับ ก็ใช้มาประมาณ 7 วันแล้วนะครับ ก็เน็ตความเร็วแรงดีไม่มีตกครับ ได้เน็ตเกินจากความเร็วที่ เขาแจ้งไว้นะครับเนี่ย ping อยู่ที่50 กว่าๆนี่ก็ถือว่า ping หลัก10เนี่ยก็ถือว่า เยอะแล้วนะครับ ดีแล้ว ping น้อยยิ่งดีนะครับ ping น้อยยิ่งดีแต่ถ้า ping ขึ้นหลักร้อยนะก็คือไม่ดีให้ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่เดี๋ยว ping มันก็จะลงเหลือหลัก10แล้วเน็ตก็จะเร็วขึ้นเหมือนเดิมนะครับเนี่ย test 3รอบอันนี้ได้เฉลี่ย31เมก31เมกนะครับสูงสุด35เมกนะครับนี่คือช่วงเวลาตอน2ทุ่มนะครับ2ทุ่มประมาณ2ทุ่มเนี่ย เขาใช้กันเยอะเน็ตมันดึงแต่ TrueMove เน็ตอย่างแรงดีไม่มีตกนะครับอันนี้โฆษณานอกเรื่องอ่ะกลับมาในส่วนของ AIS กันต่อครับ กับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ เป็นแพ็กเกจสำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่แล้วก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ AIS ระบบ One to Call หรือ AIS ระบบเติมเงินนะครับเป็น แพ็กเกจที่สมัครได้ทั่วทั้งประเทศนะครับตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 31 สิงหาคม 2564 บางคนสงสัยว่าทำไมผมถึงพูด 31 21 11 41 51 อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราออกเสียง 31 มันจะไปคล้ายๆกับ 37 นะครับบางทีเราฟังผิดการฟังบางทีมันจะทำให้ฟังผิด 31 37 21 27 11 17 อะไรเงี้ยนะครับที่ลงท้ายด้วย 1 1 1 1 นะครับมันอาจจะฟังผิดเพราะฉะนั้นทหารเรือผมใช้หลักของทหารเรือทหารเรือเขาจะออกเสียงว่า 11 31 21 91 51 61 101 อะไรเงี้ยนะครับทหารเรือก็จะออกเสียงเป็นเลข1นะครับแทนเลข1เนี่ยเป็นเลข1นะครับเพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันด้วยนะครับมีหลายหลายท่านนะครับถามมานะครับว่าทำไมผมถึงออกเสียงเป็น 31 ออกเสียงเป็น 21ทำไมไม่ออกเสียง 21ทำไมไม่ออกเสียง 37นะครับถ้าออกเสียงเป็น 11 กับ 77เนี่ยมันจะพ้องเสียงกันนะครับเสียงมันจะฟังคล้ายๆกันก็เลยไม่รู้ว่า 7 หรือ 1นะครับก็เข้าใจตรงกันตามนี้นะครับใช้หลักของทหารเรือนะครับ31 21 11อะไรเนี้ยนะครับ ความเร็ว 15 เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแถมโทรฟรีไม่มีโทรฟรีนะครับไม่มีโทรฟรีส่วน Wi-Fi AIS เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนบ้างแต่ในห้างนะมีอยู่แล้วนะครับ Wi-Fi ฟรีอันนี้ไม่ต้องสนใจหรอกอายุการใช้งาน 30 วันราคา 300 บาทรวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วกดดอกจัน777ดอกจัน9122สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับซื้อซิมมาต้องเป็นซิมที่เปิดเบอร์ใหม่สดๆซิงๆเลยนะครับเปิดเบอร์มานานแล้วไม่สามารถสมัครได้ลูกค้าเบอร์เก่าเบอร์เดิมก็ลองกดสมัครดูก่อนนะครับก่อนจะเติมเงินก็ลองกดสมัครดูก่อนว่าสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจได้หรือไม่ได้ถ้าได้ก็ค่อยเติมเงินแต่ถ้าไม่ได้ก็ค่อยซื้อซิมใหม่นะครับ ในยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะเอาแบบเน็ตแบบราคาถูกๆเร็วๆแรงๆเนี่ยนะครับเราต้องเปิดเบอร์ใหม่แค่นั้นเองนะครับเพราะว่าปกติแล้วมือถือของเรามันจะมีอยู่2ซิมนะครับ คนที่ใช้ iPhone นะครับเราไปทำ eSIM ได้นะครับเบอร์ปัจจุบันเบอร์ประจำของเราเนี่ยทำเป็น eSIM เพื่อจะฝังลง ในเครื่องของ iPhone เลยนะครับเขาสามารถได้ไปติดต่อที่ศูนย์บริการทุก ทุกเครือข่ายนะครับ AIS dtac TrueMove หรือจะเป็น TOT Mobile NT Mobile My by Cat นะครับเขาสามารถที่จะทำเป็น eSIM แล้วฝังไว้ในเครื่อง iPhone ของเราได้เลยนะครับ เบอร์ที่เราใช้ประจำประจำประจำเนี่ย และหลังจากนั้นเราก็ถอดซิมออกนะครับ พอมันเป็น eSIM แล้วมันฝังอยู่ในเครื่องแล้ว แล้วก็ช่องใส่ซิมเราก็ว่างอยู่นะครับ เราก็ซื้อซิมใหม่เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ เราจะได้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่ถูกๆ เราก็ใช้งานได้ทั้ง 2 เบอร์ทีนี้เบอร์กับเบอร์เดิมของเราที่ฝังไว้ในเครื่องเป็น eSIM ที่ฝังไว้ในเครื่อง ก็ใช้งานโทรเข้าโทรออกได้ตามปกตินะครับ แล้วก็เบอร์ใหม่ที่เป็นตัวสล็อตซิมเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งาน อินเทอร์เน็ตไปอย่างเดียวนะครับ มันจะได้ประหยัดประหยัดประหยัดแล้วก็จะได้คุ้มๆ ยุคนี้ยุคโควิดนะครับ รายได้เราน้อย เราก็ต้อง save รายจ่ายของเรากันไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าใจดีก็ซื้อซิมแบบรายปีไปเลยนะครับ ปีหนึ่งก็ 1,990 บาทเต็มที่แล้วนะครับ อาจจะมีบวกค่าส่งอีกนิดนึง 50 บาทอะไรเงี้ยนะครับ ก็ติดต่อที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้เลยเช่นกันนะครับสำหรับซิมรายปี 1,990 บาท ผมก็ซื้อมาจากที่เขานั่นแหละนะครับ แล้วก็มา test speed ให้ดูแล้วเมื่อกี้นะครับ เรื่องของ TrueMove นะครับ แล้วก็แพ็กเกจโปรโมชั่น AIS ตัวนี้ก็สมัครภายใน 7 วันนะครับ เหมือนที่บอกส่วนรายละเอียดอื่นๆ ก็ตามเงื่อนไขครับ ห้ามเอามาโหลดบิตนะครับ AIS เขาประกาศชัดเจนเลยว่าห้ามเอามาโหลดบิต ถ้าโหลดบิตแล้วเขาเจอเขาก็จะลดความเร็วลงนะครับ ในแต่ละรอบเดือน แค่นั้นเอง พอขึ้นรอบเดือนใหม่ปุ๊บก็ความเร็วก็จะขึ้นกลับมาเป็น 15 เมกเหมือนเดิมนะครับ ถ้าในกรณีที่เราถูกลดความเร็วลงนะครับ แล้วก็ถ้ามีความเคลื่อนไหวอื่นๆนะครับ คุณผู้ชมกดติดตามเอาไว้นะครับ ว่าเวลามีความเคลื่อนไหวอื่นๆ หรือจะเป็นมีโปรโมชั่นแบบ เร่งด่วนระยะสั้นอะไรเงี้ยผมก็จะมาโพสต์ไว้ในชุมชนนะครับ พอโพสต์ไว้ในชุมชนอ่ะถ้าคนที่กดติดตามไว้ คุณก็จะเห็นข้อความที่โพสต์ไว้ในชุมชนนะครับ บางครั้งนะทำคลิปไม่ทัน เพราะว่าระยะเวลามันสั้นแค่วัน 2 วันอะไรเงี้ยโปรพิเศษโปรลับเล็กๆ น้อยๆ ระยะเวลาสั้นๆนะครับของแต่ละเครือข่ายเพราะฉะนั้นกดติดตามเอาไว้ แล้วเราจะไม่พลาดโปรโมชั่นแพ็กเกจที่ ออกมาด่วนๆนะครับ หรือจะเป็นโปรลับๆที่ลับๆอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะ รับรู้รับทราบข้อมูลข่าวสารกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้กันแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะมีข้อมูลข่าวสารอะไรนั้น ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ